ดูจังหวะการทำประตูชัยของซันเดอร์แลนด์ในเกมที่บุกไปชนะเชลซี 2 ประตูต่อ 1 ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์กับเกม premierleague อังกฤษนัดที่ 9 นะครับ วันนี้ Match of the Day พูดถึงจังหวะแรกก็คือการเติมเกมทางฝั่งขวาขึ้นมาของเอสเตวาลที่ไม่มีการสนับสนุนมากพอจากเพื่อนร่วมทีมโดยเฉพาะพื้นที่ของแผงมิดฟิลด์นะครับคุณจะพบว่านักเตะเชลซีพยายามที่จะมุ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษมากกว่าแต่ฝั่งของซันเดอร์แลนด์นั้นมีนักเตะที่ป้องกันแล้วก็ support ด้วยกันทั้งหมด 3 คนนะครับดังนั้นเมื่อเอสเตวาลไม่สามารถจะเลี้ยงบอลผ่าน รานินโดได้นะครับแล้วก็เมื่อบอลเนี่ยมันไปอยู่ในการครอบครองของกรีทูดาพื้นที่ดังกล่าวครับมันเปิดกว้างทำให้กรีทูดาสามารถเลี้ยงบอลหน้ากรอบเขตโทษตัวเองแล้วโยนบอลนะครับให้ไปกับบ๊อบเล่ที่อยู่ข้างบนซึ่งจุดที่ 2 เขามองว่าคู่เซนเตอร์อย่างอดากับชาโลบาเนี่ยไม่มีการเตรียมความพร้อมเล่นลูกโต้กลับของคู่แข่งนะครับขณะที่บ๊อบเล่นั้นมองไปที่เพื่อนร่วมทีมแล้วก็ชี้มือบอกว่าให้โยนมาเลยเมื่อบอลมันถูกโยนมาคุณจะเห็นว่าบ๊อบเล่นะครับออกตัวได้ดีกว่าไปอยู่ในจุดของบอลที่มันตกแล้วเก็บบอลไว้กับตัวมีการนับจังหวะตั้งแต่ที่เขาอยู่ในกรอบเขตโทษจนถึงจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูทั้งหมดคร่าวๆประมาณ 5 วินาทีด้วยกันโดยที่คู่เซนเตอร์ของเชลซีไม่มีการเข้าไปแย่งบอลไม่มีอะไรเลยทีนี้เรากลับไปดูหลังจากที่กรีทูด้าจ่ายบอลโยนบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมเสร็จแล้วนะครับมาดูที่ตำแหน่งตรงกลางสนามครับไกเซโดต้องประกบกรีทูด้าส่วนซานโตสนั้นต้องประกบไทบี้ปรากฏว่าทั้งสองคนไม่ได้สนใจที่จะประกบไม่พอนะครับแล้วก็ไม่มีความตื่นตัวมากพอที่จะวิ่งไปช่วยเพื่อนในแนวรับโอเคมันอาจจะทำความเข้าใจได้ว่าคู่เซนเตอร์2คนแล้วยังมีผู้รักษาประตูอีกเป็นเรื่องไม่ง่ายนะที่เขาจะทำประตูแต่สุดท้ายบ๊อบเบ้สามารถครองบอลได้ปรากฏว่ากรีทูด้า speed ขึ้นไปช่วยนะครับแม้ว่าจะมีรีสเจมวิ่งไปตามประกบก็ตามนะครับแต่ทาบี้ที่วิ่งขึ้นไปริมเส้นนั้นไม่มีใครมองเห็นท้ายเมื่อบ๊อบเล่พลิกบอลกลับมาก็เลยจ่ายบอลมาให้กับทาบี้แล้วก็ยิงประตูเข้าไปให้ซันเดอร์แลนด์ออกนำ2-1แล้วก็ชนะไปด้วยสกอร์ดังกล่าวแน่นอนว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แฟนบอลเชลซีหัวเสียมากๆครับเพราะว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นมันหมายถึงเรื่องของความสม่ำเสมอความประมาทของเชลซีที่นักเตะก็มัวแต่จะมองบอลอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้มองภาพรวมของสนามซึ่งถ้าหากว่าจะให้พวกเขาพัฒนาถึงเรื่องของการลุ้นแชมป์ premierleague อังกฤษนะครับพวกเขาจำเป็นต้องเล่นแล้วก็ทำให้ดีให้แน่นอนมากกว่านี้ครับ